รางวัลที่การันตีอยู่ตรงนี้จากงานวิจัยกวาวเครือขาว
การวิจัยที่ใช้ในคนทั้งในเรื่องของอาหารเสริม
ครับ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ทุกอย่างเลยมีความปลอดภัยสูง
นะเวชสำอางอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยอย่างปนัดดาอย่างเงี้ยเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เลยใช่เลยครับการันตีจากญี่ปุ่นเลยนะครับงานวิจัย
เดี๋ยวดร.ย้ำสรรพคุณให้หน่อยนิดนึง
พอเขากินปุ๊บฮอร์โมนกลับมา หลับลึก
ครับ
ทุกอย่างร่างกายกลับมาสมบูรณ์ สติมาครับ
ครับ
สติมาปัญญาเกิดใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องแล้วก็ อะไรที่เขาเครียดเกี่ยวกับทางด้านร่างอุ้ยเมื่อก่อนฉันไม่สวยทุกอย่างกลับมาบางคนผมงอกกลับมาเป็นผมดำก็มีนะครับในทดลอง
ครับ ครับ ผิวพรรณจะเต่งตึงขึ้นมาอีก
กระดูกที่เคยเกิดภาวะพรุนก็กลับมาดีขึ้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งแบบว่าผิวหนังที่เหี่ยวน่าจะเต่งตึง
ครับ ครับ
หน้าอกที่หย่อนคล้อยก็กลับมาเต่งตึง
ครับ
บางคนที่ไม่เคยมีประจำเดือนกลับมามีประจำเดือน บางคนที่อยาก จะมีบุตรไม่มีก็กลับมาบางคนก็ตั้งครรภ์
ผู้หญิง
ผู้หญิงตกขาว
หรือตกเขียว
ฮอร์โมน ตกเขียวตกเขียวนี่คืออาการหนักเลย ช่วยได้หมดเลยครับ
เหี่ยวย่น
เหี่ยวย่นหย่อนคล้อยมีไม่หอม
เขาเรียกอะไรเครื่องไม่ฟิตเครื่องไม่ฟิตสตาร์ทไม่ติดนะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ช่วยได้ไหม
ช่วยได้เลยครับช่องคลอดเขาเหมือนแห้งอ่ะไม่มีน้ำหล่อลื่น
ทีนี้
ครับมันก็หย่อนคล้อยบางคนก็หลวม
ปนัดดานี่นะ
ช่วยได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยว
เน้นๆเลย
รายการเสวนาภาษาเกษตรผมเอกชนะชุติยนนท์และก็แขกท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องขอขอบคุณท่านดร.ธนโชติธรรมชาติขอบพระคุณมากครับ
ครับ